แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนทำครีมชีสทานเองกันค่ะ เราจะใช้นมจืดวัวแดงนะคะเพื่อนๆ ปริมาณก็ หนึ่ง ลิตร หรือว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ จะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ แต่ว่าเอาที่มันไม่ใช่พร่องมันเนยนะคะ ให้เรานำมาเทใส่หม้อเลยค่ะ จากนั้นก็ติดแก๊สได้เลย ใช้ไฟกลางๆไปทางอ่อนนะคะเพื่อนๆในการต้มเนาะ แล้วก็ระหว่างที่ต้มให้เราคอยคนอยู่ตลอดเวลานะ เดี๋ยวที่ก้นหม้อเดี๋ยวมันจะไหม้ได้นะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆ ซึ่งจะใช้เวลาไม่นานนะ เราจะต้มแค่พอให้น้ำนมเนี่ยร้อนไม่ต้องถึงกับเดือดนะคะเพื่อน สามารถใช้มือจุ่มเช็คดูได้นะ อุณหภูมิก็ไม่เกินร้อยองศานะคะ ประมาณสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้า องศาประมาณนั้นเนาะ พอมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำมะนาวลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้เราใช้เป็นมะนาวฝรั่งนะ เพื่อนๆสามารถใช้มะนาวไทยก็ได้ หรือว่าน้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ พอเราใส่น้ำมะนาวช้อนแรกลงไปเนี่ยจะสังเกตได้ว่าน้ำนมของเรามันจะเริ่มเป็นแบบลิ่มๆนะคะ มันจะเริ่มแบบจับตัวกันนิดๆนะ จากนั้นก็คนต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอคนต่อไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะทำการเติมน้ำมะนาวอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้ก็ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมค่ะ หลังจากเติมลงไปแล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่านมของเรามันเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนเล็กๆนะคะ พอมันเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนเยอะขึ้นแล้วนะ จากนั้นก็คนต่อไปสักพักหนึ่งแล้วก็ให้เราปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนต่อไปสักพักหนึ่งแล้วก็ยกหม้อลงเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมที่จะกรองนะคะ เราก็จะมีชามหนึ่งใบนะคะ ตะแกรงตาถี่ๆนิดนึงนะ แล้วก็ผ้าขาวบางค่ะ จากนั้นก็เทลงไปกรองทีละครึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำนมที่เราต้มวันนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็กระชอนของเรานี่มันค่อนข้างเล็กนะ เราก็จะแบ่งกรองเป็นสองรอบนะคะ จากนั้นเราก็จะพักแบบนี้นะคะ ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีให้น้ำใสๆเนี่ยมันค่อยหยดออกมานะคะ อันนี้เราก็พักไม่นานนะ ไม่ถึง สิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่อยากให้น้ำมันออกมาเยอะเกินไป เดี๋ยวเวลาปั่นมันจะหนืด แล้วก็จะปั่นยาก เดี๋ยวก็ต้องมาคอยเติมน้ำใสๆลงไปอีกเนาะ จากนั้นเราก็นำที่เรากรองไว้เนี่ยนะคะ ลงไปใส่ในโถปั่นเลยค่ะ ถ้าใครมีโถปั่นเล็กนะคะ แนะนำว่าก็ทำสักครึ่งหนึ่งก็ได้ หรือแบ่งปั่นเป็นสองรอบก็ได้ แต่ว่าถ้าโถปั่นใหญ่ๆนะคะ ก็หนึ่งลิตรกำลังดีนะ ถ้าน้อยเกินไปมันก็จะปั่นยาก อันนี้ก็คือหางนมนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะ สามารถเอาไปทำกับข้าวได้ เอาไปชง เอาไปดื่มได้นะคะ มันเป็นเครื่องดื่มที่ค่อนข้างโปรตีนสูงอยู่นะ ก่อนที่เราจะปั่นเราเติมเกลือลงไปเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ สักประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา หรือว่าถ้าใครกลัวเค็มก็เติมนิดนึงก่อนก็ได้ จากนั้นพอปั่นระหว่างปั่นก็ชิมได้นะคะ ขั้นตอนการปั่นก็จะค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึงนะ จนกว่ามันจะเนียน เพราะว่าเดี๋ยวพอปั่นไปปุ๊บมันก็กระเด็นกระดอน เราก็ต้องคอยไปขูดลงนะคะ จากด้านข้างของเครื่องปั่น แล้วก็ คนๆนะคะ ให้มันที่แบบมันปั่นไม่ค่อยถึงนะคะ มันไม่โดนใบมีดเนาะ ให้มันขึ้นมาแล้วก็ค่อยปั่นไปเรื่อยๆ ก็จะทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ กดปิดแล้วก็คน กดปิดแล้วก็คนนะคะ จนมันได้เนื้อที่ค่อนข้างเนียนตามที่เราต้องการนะคะ เราค่อยเอาออกมาเทค่ะ เราก็จะได้เนื้อค่อนข้างแบบเนียนๆนะคะ แล้วก็ออกจะไปเหลวๆนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากเราเอาไปแช่ตู้เย็นมันก็จะข้นขึ้น เราจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ สัก สามสิบ นาทีขึ้นไปนะคะ เพื่อให้มันเซ็ตตัวดีขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ หลังเอาออกจากตู้เย็นนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนี้เราใช้นมของโครงการช่างหัวมันนะคะ มันเป็นนมเต็มมันเนยนะ เราทำแค่ครึ่งลิตรนะคะ ได้ออกมาประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ครีมชีส จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเนียนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันปั่นยาก มันเหนียว มันหนืด เพราะว่าตอนกรองเราทิ้งไว้ค่อนข้างนานนะคะ น้ำใสๆมันออกมาเยอะ แล้วก็ตอนปั่นเราก็เติมไปนิดเดียวเองนะคะ ด้วยความที่เครื่องปั่นมันใหญ่ แล้วก็ปริมาณมันน้อย มันก็เลยปั่นยากด้วยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนมจืดวัวแดงนะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่งลิตรนะคะ ก็ค่อนข้างได้เยอะ ลืมชั่งน้ำหนักนะคะ ก็น่าจะประมาณสัก สองถึงสามร้อย กรัมได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปคนดูค่ะว่ามันจะข้นขึ้นมาในระดับไหนหลังจากที่เราเอาออกจากตู้เย็นนะคะ ก็ใช้ได้นะคะเพื่อนมันหนืดขึ้น มันแบบข้นขึ้นเหนียวขึ้นนะคะ ใช้ได้อยู่นะ รสชาติเขาก็จะมีความมัน ความเค็ม ความเปรี้ยวนิดๆนะคะ อันนี้แล้วแต่รสชาติที่เราจะตกแต่งเอานะ เดี๋ยวเรานำมาผสมรวมกันเลยค่ะ คนรวมๆกันเลย นมของโครงการช่างหัวมันเนี่ยนะคะ สีมันจะออกเป็นน้ำตาลนิดๆนะ เพราะว่าเนื้อนมของเขาจะค่อนข้างสีไปทางน้ำตาลนะคะ อ่อนๆเนาะ พอคนเข้ากันดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเนื้อสัมผัสมันก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะคะเพื่อนเอาไปทานกับ ผลไม้นะคะ ทาขนมปังทาแครกเกอร์นะคะ เราสามารถเก็บได้นานประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันในตู้เย็นนะ ให้เราใส่กล่องปิดฝาให้สนิทนะคะเพื่อนก็สามารถเอาไปทำพวก ชีสเค้กได้นะคะ หรือว่าเอาไปผสมในส่วนผสมของไอศครีมอย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ใครที่หาซื้อครีมชีสยากอยู่ในพื้นที่ที่หายากหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่ค่อยมีขายก็ลองทำเองก็ได้นะ จริงๆมันก็มีหลายสูตรนะ สูตรนี้แหละว่ามันรวดเร็วดีค่ะ